สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็สอนนะครับวิธีการใช้ Zoom นะครับ อันนี้ผมจะเปิดหน้าเว็บขึ้นมาก่อนนะครับ Zoom เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับสำหรับประชุมออนไลน์นะครับ meeting ออนไลน์นะครับ สำหรับ ถ้า Account ที่ยังไม่ได้เสียเงินเนี่ยรู้สึกว่าจะประชุมได้ สี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะจำกัดคนในการเข้าประชุมด้วยนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสอนสร้างห้องนะครับ แล้วก็ test ประชุมนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาที่เว็บ zoom dot us ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ sign in นะครับ sign in เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ผมมีอีเมลที่ผมสมัครไปละนะครับ จากนั้นถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีอีเมล ในการสมัครใช้นะครับ เราสามารถเข้า sign in ได้ทั้งหมด สาม ทางนะครับ คือ เอส เอส โอ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ จากนั้นเป็น Google แล้วก็ Facebook นะครับ สองอันนี้เคยใช้นะครับ จากนั้น ทุกคนจะเข้าผ่าน Facebook ก็ได้ จะเข้าผ่าน Google ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ sign in นะครับ เมื่อ sign in เข้ามาแล้วนะครับ โอเค เราจะอยู่ที่หน้า Meeting ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ หน้าต่างของ Zoom นะครับ จากนั้น วิธีการสร้างห้องการประชุมใหม่นะครับ ให้มาที่ ให้มาที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อสร้างห้องนะครับ ปึ๊บ กดก่อนหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมาดูที่ Topic นะครับ Topic ก็คือหัวเรื่องที่เราต้องการจะสร้างห้องนะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะครับ โอเค เป็นการจัดประชุมนะครับของหน่วยงาน Ctrl C Ctrl V มาวาง โอเค Topic ได้แล้วนะครับ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดก็คืออ่ะผมจะใส่เป็นเวลาประชุมแล้วกันนะครับ เป็นประชุมวัน ประ ประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา โอเค เวลาตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาดูตรงหัวข้อ when นะครับ when คือเราจะเริ่มทำการประชุมเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เราจะสร้างห้องไว้ก่อน เป็นวันที่ใส่เวลาก่อนนะครับ ใส่เวลาก่อน อ่าเราจะเริ่ม แปดโมงนะครับ ผมจะสร้างห้องอ่าผมจะเปิดห้องก่อนนะครับ ไปหนึ่งชั่วโมง ผมจะเปิดที่ เจ็ดโมงนะครับ จากนั้นมาเลือกนะครับ เอ เอ็ม ก็คือหลังจากเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวันนะครับ อ่า เอ เอ็ม นะครับ ของวันที่ สิบ อ๋อของวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ duration ก็คือระยะเวลาในการประชุมนะครับ หรือ meeting นะครับ ถ้าเป็นแบบไม่เสียเงินเนี่ย จะได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ผม ใช้แบบเสียเงินนะครับ ก็ ทั้งหมด แปดโมงถึง ผมตีไป สิบ ชั่วโมงแล้วกันนะครับ สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงอยู่ไหนเอ่ยปึ๊บอ่ามา set time zone นะครับ เป็นบวกเจ็ด Bangkok นะครับ จากนั้นนะครับ มาดู passcode นะครับ passcode ก็คือ โค้ดเมื่อผู้ประชุมนะครับ จะเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเลขที่มันสามารถจำได้ง่ายนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อ่า เปิด host ครับ อ่า เปิด นะครับ Audio นะครับ คอมพิวเตอร์ Audio นะครับ เอาทั้งหมดเลย นะครับ จากนั้นนะครับ สาม สอง หนึ่ง Action โอเคครับ หลังจากที่เราสร้างห้องสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เวลาสร้างเสร็จมันจะกลับมาอยู่หน้านี้ หน้านี้นะครับ ปึ๊บ มันจะมีห้องแต่ละห้องที่เราสร้างไว้เห็นไหมครับ อันนี้มีก่อนหน้าผมมีหนึ่งห้อง อันนี้ห้องที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราต้องการเข้าไปแก้ไขรายละเอียดนะครับ ก็กด edit ได้เลยนะครับ หรือจะกดทิ้งนะครับ delete นะครับ ถ้าต้องการประชุมนะครับ อันนี้สมมุติเลยนะครับว่าตอนนี้ถึงเวลาการประชุมละนะครับ ให้คนที่เป็น host เนี่ย หมายถึงคนที่จัดประชุมนะครับ ก็มากด start นะครับ ปึ๊บ เพื่อเข้าห้องนะครับ เสร็จแล้วอันเนี้ยคือโปรแกรมมันมันจะถามผมว่าจะดาวน์โหลด Zoom ไหมนะครับ ผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ ผมใช้ Zoom ในเว็บแล้วกันนะครับ ก็เป็น Run Meet นะครับ ก็ Join from your browser นะครับ อ่า ปึ๊บ โอเคนะครับ จากนั้นมันก็จะถามเรานะครับว่าใช้เสียงจากคอมพิวเตอร์เลยไหมก็ กด Join by computer นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะสาธิตนะครับ โดยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย เข้าไปในห้องนี้นะครับ ก็ มันจะมีเลข Miss ไอ ดี เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เลข Miss ไอ ดี นะครับ อันนี้จะแชร์หน้าจอตรงนี้ให้ด้วยนะครับ โอเค มาดูที่ ในส่วนของคนที่เป็น host นะครับ Host เนี่ยทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง อัดวิดีโอได้นะครับ อัดวิดีโอก็มาที่ตรงนี้ครับ ตรง Record อัดวิดีโอเพื่ออนำไฟล์วิดีโอในการประชุมที่ได้เนี่ยอาจจะไปทำเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ เป็นวาระการประชุมนะครับ ก็เลือกเลือกไปนะครับ จากนั้นก็มีมีแชท มี setting นะครับ background ของ host นะครับ โอเค เซตตรงนี้นะครับสำหรับใน พี ซี นะครับ จากนั้นนะครับ ตรวจสอบดูว่าในห้องมีกี่คนตรงนี้นะครับอตอนนี้ในห้องมี สอง คน มี host แล้วก็ผมนะครับ ซึ่งเป็นผมทั้งสองคนเลยนะครับ จากนั้นมาดูนะครับ เปิดไมค์ปิดไมค์วิดีโอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการปิดไมค์ปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นถ้าต้องการเปิดไมค์ก็เปิดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีกรณีที่เวลาเราเปิดวิดีโอที่เครื่อง host เนี่ยอยากให้ไปทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ เราก็ต้องมาเซตนะครับว่า set select ตรงนี้นะครับ select อ่า speaker นะครับ ก็คือเสียงที่มันออกที่คอมเนี่ยก็จะไปออกที่ห้องประชุมด้วยนะครับ จากนั้นมาดูส่วนของวิดีโอนะครับอ่าอันนี้วิดีโอ อันนี้ปิดวิดีโอนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ต่อกล้องไว้นะครับ เสร็จแล้วสามเหลี่ยมชี้ขึ้นตรงนี้กดขึ้นไปนะครับ อันนี้ ถ้าใครนะครับที่ใช้ โอ บี เอส ในการต่อเนี่ยก็มาเซตตรงนี้นะครับ ดึงภาพจาก โอ บี เอส มานะครับ แล้วมาฉายตรงนี้นะครับจากนั้นมีอะไรอีกที่ต้องรู้อ่ะมาดูตรงนี้ครับ จุดสามจุดตรงนี้นะครับจากนั้นมาดูเรื่องของ Breakout Room นะครับ Breakout Room เนี่ยผมได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับอ่าอันนี้การ Breakout Room เนี่ยคือการแบ่งห้องย่อยนะครับ ในห้องอประชุมใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวสำหรับการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จการประชุมต้องทำยังไงนะครับ ก็กดปุ่ม End นะครับ End meeting for all คือปิดห้องทุกคนออกจากห้องหมดนะครับ เสร็จแล้วคำว่า leave meeting เนี่ยก็คือเฉพาะตัวเราที่ออกจากห้องนะครับ อันนี้ผมปิดออกจากห้องหมดเลยนะครับปึ๊บสังเกตดูที่เครื่องในมือถือเนี่ยมันก็จะออกหมดนะครับเมื่อกี้ผมจะบอก passcode บอกอะไรให้นะครับมาที่ account ก่อน join meeting ก่อน มาที่ Account ก่อนนะครับ ปึ๊บ Meeting เมื่อเราสร้างห้องประชุมไว้แล้ว สิ่งที่เราจะเอาไปใช้ก็คือตรงนี้ครับ Meeting ไอ ดี นะครับ แนะนำให้คลุมดำนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ ไปส่งให้ใน ไลน์ ในเฟซ ในอะไรก็ไปส่งนะครับ เสร็จแล้ว Meeting ไอ ดี ตรงนี้ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องส่งไปให้กับผู้เข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับ ก็คือเป็น Passcode มาที่ Edit แล้วก็ตรงนี้นะครับ Passcode คือรหัสในการเข้าห้องนะครับ มี Meeting ไอ ดี แล้วก็ Passcode นะครับ ส่งให้ผู้เข้าประชุมนะครับ แล้วก็แจ้งเลยนะครับว่าเออเราจะเริ่มประชุมกี่โมงอะไรยังไงนะครับ สำหรับวิธีการ สร้างห้องประชุมบน Zoom แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการเซตค่าขั้นสูงอีก เอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ทุกคนประชุมกันได้แล้วใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอกด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ